สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาไป เก็บหญ้าแดงนะครับ แล้วก็แก่นพลังแดงนะครับ จุดนี้นะครับ เป็นภูเขาจันทราโลหิตนะครับ ผมก็จะพาไปดูว่าตรงไหนมี แก่นพลังสีแดงนะครับ หรือว่า หญ้าแดงนะครับ ผมจะเก็บอยู่2อย่างนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมหาจุดอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแก่นพลังงานสีแดงก่อนแล้วกันนะครับ จุดที่1นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแก่นพลังงานสีแดงจุดที่1นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเจอหญ้า ตรงนี้เป็นแก่นพลังงานสีแดงนะครับ จุดที่1ต่อไปนะครับ จะเป็นจุดที่2นะครับ คลิกมาตรงนี้นะครับ แล้วผมจะค่อยๆไล่ไปแล้วกันครับ เป็นแก่นพลังงานก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ แมปนี้นะครับ แก่นพลังงานมันจะเยอะพอสมควรนะครับ มีหลายจุดอยู่แต่หญ้าแดงเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ2จุดนะครับผม หรือว่าถ้าใครหาเจอตรงไหนอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ จุดที่2นะครับ จะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่2นะครับ ตีคลิปแป๊บนึงครับ สำหรับจุดที่2ก็จะ เดินมาประมาณน่าจะอยู่ตรง แถวๆกำแพงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่2ครับ ต่อไปก็เป็นจุดที่3นะครับ จุดที่3ตรงนี้ ครับ ตรงนี้จุดที่3นะครับ จุดที่3ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ จุดที่3ก็จุดที่3มาเมื่อกี้เนี่ย จุดที่3นี่ อันนี้คือจุดที่3นะครับ น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือเป็นแก่นพลังงานสีแดงนะครับ ไปจุดที่4เลยนะครับ จุดที่4ตรงนี้นะครับ นี่เป็นจุดที่4นะครับ แบบนี้นี่ถ้าใครขาดพลังงานนี่คือ ผมว่าเหมาะเลยครับเพราะมันมีแก่นสีแดงเยอะนะครับเกิดหลายจุดดีครับ สำหรับจุดที่4นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้แหละครับ เนี่ย จุดที่4นะครับ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือจุดที่4ครับต่อไปจุดที่5นะครับ จุดที่5ตรงนี้ ถ้าเกิดซ้ำตรงไหนก็ขอโทษทีนะครับ ไปดูจุดที่5นะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะ ตรงนี้คือจุดที่5นะครับมันจะชอบขึ้นตามหินนะ จุดที่5นะครับแก่นพลังงานสีแดงนะครับ ต่อไปนะครับจุดที่6นะครับ จุดที่6ครับ ตรงนี้คือจุดที่6นะครับ จะเป็นจุดรวมเลย ก็จะมีเกิดอยู่ตรงหนึ่ง นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับจุดที่6น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับไม่แถวนี้ก็แถวนี้นะครับมันจะเกิดอยู่ สองฝั่งนี้นะครับจุดตรงนี้ ต่อไปนะครับสำหรับ รวบรวมนะครับจุดสุดท้ายนะ จุดสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับจุดสุดท้ายนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงที่คนนี้น่าจะยืนขุดเสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจุดสุดท้ายสำหรับรวบรวมนะครับสำหรับแมปภูเขาจันทรานะ แล้วก็ จะเป็นหญ้านะครับก็เป็นหญ้าสีแดงนะครับ จุดที่1นะครับหญ้า เดินมาตรงนี้ครับ ว่าไม่ไกลจังครับ เฮ้ยตัวมันโหดจังวะตัว ทูพีชตัวนี้ อันนี้คือจุดที่1นะครับสำหรับเก็บหญ้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ อยู่แถวๆตรงนี้นะครับ เก็บหญ้าแดงนะ แล้วก็จุดที่2นะครับ ก็ตรงที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ อยู่แถวๆตรงนี้ สำหรับหญ้าทองนะครับ ก็คือแมปแฟนตาซีใช่ไหมครับ เดี๋ยว ผมจะไป จะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหญ้าแดง เอ้ยหญ้าทอง หรือว่าแมปอื่นผมก็จะค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ แมปอื่นก็อาจจะทำคลิปมากับหญ้าแดงก็อยากจะทำให้มันหมดเลยนะครับ ก็เอาไว้ดูเองด้วยแล้วก็เอาไว้ให้ สำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูด้วย หรือผู้เล่นเก่าอาจจะแบบจำไม่ค่อยได้นะขี้เกียจหา อันนี้คือจุดหนึ่งจุดที่2ครับหญ้าแดงก็ที่เราเห็นกันตะกี้เนี่ย มันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับหญ้าแดงที่ผมหาได้ก็จะมีอยู่2จุดนะ หรือว่าถ้าเกิดใครเห็นนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะ ว่า หญ้าแดงหรือว่าพลังงานแดงอยู่ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสำหรับแมปนี้นะ เดี๋ยวแมปอื่นนะครับ ผมจะทำให้แล้วกัน ป่าพูดผีนี่ก็ มีเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ แมปต่อคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแมปนี้แล้วกันนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นหญ้าทองนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงให้ดูนะครับ ผมกำลังไล่ mark จุดอยู่ตอนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ จะมีคลิปอะไรดีๆมาแนะนำให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ